สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมอาจารย์หนูนะครับ จากช่อง IT for Life นะครับ คลิปนี้นะครับต่อเนื่องจาก EP ก่อนหน้านะครับ ที่ผมแนะนำเรื่องของกระบวนการ สร้างช่อง YouTube นะครับ ที่เรียกว่าการสร้าง แบบที่เรียกว่า Account เดียว 1 ช่อง และก็ 1 Account หลาย ๆ ช่อง รวมถึงแนะนำกระบวนการลบ ช่องที่ไม่ได้ใช้ได้ด้วยนะก็ดู EP ก่อนหน้าได้นะครับคลิปนี้เมื่อเราทำการสร้างช่องแล้วนะครับ Verify เรียบร้อย เราจะทำการปรับตกแต่งกันนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือหน้าปกช่อง นะครับ ผมเองอย่างที่บอกนะครับ ผมก็ศึกษารวบรวมมาจากหลาย ๆ ที่นะครับ ก็เอามาแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ คนเก่งแล้วไม่ว่ากันนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ร่วมกัน โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราจะทำการสร้างช่อง ก็ขออนุญาตให้ไปดูกันก่อนครับ ลงชื่อเข้าใช้ใน YouTube กันก่อนนะ ลงชื่อเข้าใช้ของเราก่อน นะครับ ก็ใส่ Account ของตัวเองเข้าไปนะครับ ท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะฮะ โอเค ผมเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ นะ ถ้าทุกคนไม่ขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเรามีช่องเดียวก็เลยขึ้นช่องเดียว ผมมีอยู่ 3 ช่องใน1 Account ผมสร้างล่าสุดจาก EP ก่อนหน้าคือ IT Easy by AJ ตรงนี้ครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ ซึ่งทุกท่านก็เลือกของตัวเองเนาะครับกดตกลงเข้าไป นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับ ไปดูที่ช่องเรานิดนึงนะครับจริงๆก็ พวกนี้น่าจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ครับเขาเรียกว่าตัวหน้าโปรไฟล์ของตัวช่องของเรานะครับ ก็จะคลิกไปได้ว่าในส่วนนี้ก็คือช่องของเรามีอะไรบ้าง นะครับ การเป็นที่ชำระเงินสตูดิโออันนี้เราจะอธิบายการใช้งานกันนะครับ เรื่องธีมต่างๆ อันนี้ก็คง ไม่คงลง detail นะ เอาที่มันใช้จริงๆจังๆนะครับ เอามาใช้กัน ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของการแจ้งเตือนเหมือนกับว่าเราไป Subscribe ใคร ใคร มีการอัปโหลด YouTube ใหม่ก็จะเด้งมาให้เราทราบตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของการอัปโหลด วิดีโอเลยนะแต่ก่อนอื่นเราขออนุญาตไปดูช่องของเราก่อนนะครับ คลิกที่ชื่อโปรไฟล์ไปที่ช่องของคุณ นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยช่องของเราครับ ไม่มีโลโก้อะไรเลยครับ ไม่มีการตกแต่งอะไรเลย มาดูครับ เราปรับแต่งช่องกันก่อนนะฮะ ตัวนี้ครับ ตัวช่องตัวนี้หน้าปกมันควรจะมี นะน่าจะควรจะมีนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำหน้าปก ตัวอย่างหน้าปกครับ ให้ดูช่องครับ หน้าปกก็ เป็นช่องผมเองนะครับ ผมพิมพ์คำว่า IT for Life ก็แล้วกัน IT for Life by Aj Nu ยาวนิดนึงครับ เดี๋ยวพิมพ์ Aj.Nu ก็ได้ครับ จะเห็นว่าโอเค ตอนนี้นะครับ ผมมีอะไรบ้างก็เข้าไปที่ช่องนี้หน้าปกครับหน้าปกนี่ครับนี่คือหน้าปกช่อง เดี๋ยวเราสร้างกันจะสวยงามแค่ไหนก็สุดแล้วแต่นะฮะผมแนะนำโดยกระบวนการสร้างให้ นะครับส่วนความสวยงามก็ไปปรับแต่งเอานะครับ แบบนี้นะฮะเราทำอย่างนี้จะเห็นว่าตอนนี้ไม่มี นะครับอันนี้ไม่มีแล้วก็เราจะทำการใส่ตัวที่เป็นโลโก้นี้ด้วย สำหรับการจะทำปกนะครับก็มีอยู่หลากหลายวิธีนะครับมีทั้งตัว Canva ที่เอาไว้ใช้ได้นะ Canva ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะผมให้ดูกันนะครับ canva.com ก็ไปตกแต่งได้ใช้งานได้เหมือนกันนะครับมี template ที่เป็น ของ YouTube Channel นะครับ อยู่เยอะทีเดียวนะครับก็ ถ้าคนพอจะมีความรู้เรื่องของคอมพิวเตอร์นิดนึงไปแก้ไขได้ไม่ยากครับทำได้ไม่ยากก็แต่ผมขออนุญาตไม่ลงตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็เผื่อบางคนก็จะแก้ไขไม่อยากจะแก้ไขมันทำยากสมมตินะบางคนไม่ชำนาญผมเอาง่ายๆดีกว่า PowerPoint เลยนะเดี๋ยวผมไปหา PowerPoint มาให้ที่เป็น template ที่ทุกคนใช้งานเป็นอยู่แล้ว PowerPoint นะขออนุญาตปิดตัวนี้ไปนะครับถ้าใครทำได้นะไปแก้ไขก็ได้หมดเลยตรงนี้พิมพ์ข้อความใหม่ก็ได้ เห็นไหมฮะได้หมดเลยนะครับก็ขออนุญาตไม่ลง detail เอาแบบง่ายกว่านี้นะครับปิดไปก่อนนะครับ ผมจะมาตัวนี้ครับที่ชื่อว่าตัวพิมพ์ตามผมว่าเลยครับ YouTube Channel Art Site Template Site Download PPT ผม search นี้เลยครับใน Google เลยครับ จะขอไซต์ที่เป็น template นะครับที่เป็น PPT เลย นะฮะผมเจอตัวนี้ครับ YouTube Art Channel คลิกไปครับปึ้งเข้าไป เห็นไหมฮะ อยู่ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปทีครับ ผมเปิดแล้วแหละแต่อยากให้ดูเห็นภาพ ข้างในนี้ฮะดูนะครับจะอธิบายว่า YouTube Template เขาเป็นยังไงบ้างผมอธิบายตัวอย่างของเขาก็เลยนะฮะเดี๋ยวจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกัน ต่อไปครับเขาบอกว่า ทีนี้ นี่คือหน้าตาของตัว template หลักๆใช่ไหมมันจะมีหน้าจอทีวีถ้าเป็นทีวีนี่คือจอใหญ่ทีวี แต่ไอ้ template จะเห็นแค่ตรงนี้ นะครับ นี่คือเดสก์ท็อปเดี๋ยวผมไล่ดูนะเดี๋ยวผมอธิบายนะทีละตัวนะครับต่อไปครับ ดูนะฮะ อันนี้คือทั่วไปของหน้าจอ เมื่อกี้ถ้าจำได้นะครับคือหน้าจอทีวี แบบนี้ นี่คือทีวี ที่บ้านเรา นะครับเดสก์ท็อป ใหญ่สุดนะครับแท็บเล็ตขนาดเท่านี้อย่างนี้ ขนาดที่เป็นอะไรครับเป็น mobile phone เท่านี้ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมที่ผมอธิบายว่าต้องทีวีขนาดเท่านี้เดสก์ท็อปเท่านี้แท็บเล็ตเท่านี้เพราะว่าจะได้ดีไซน์ถูกต้องครับ ดูตรงนี้ครับเห็นไหมฮะถ้าเราวางที่เป็นเดสก์ท็อปหรือคอมพิวเตอร์เนี่ย อันนี้คือถ้าเราดีไซน์รูปภาพที่มันเต็มแบบนี้เลยเต็มเดสก์ท็อปเลยเดสก์ท็อปมองเห็นนะฮะแต่เวลาไปผ่านมือถือเนี่ยมันจะไม่เห็นสมมติเอารูปไว้นี่รูป ของเราไว้นี่ เวลาดูผ่านมือถือมันไม่เห็นรูปเรา มันจะเห็นแค่ตรงกลางเท่านี้ เปิดภาพนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องดีไซน์เผื่อด้วยครับ ฉะนั้นนี่คือแท็บเล็ตครับพื้นที่แท็บเล็ตแค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าดีไซน์ไว้ตรงนี้ มือถือไม่เห็นครับฉันก็ต้องดีไซน์เผื่อด้วยครับ นะฮะผมทำให้ดูนะฮะจะได้เห็นเป็น concept นะฮะ โอเคตรงนี้เพิ่มเติมฉะนั้น แนะนำครับ นะครับพื้นที่ของเราเนี่ยเราควรดีไซน์แค่ mobile ตัวนี้พอ เพราะเน้นที่คนดูส่วนใหญ่เป็น mobile นะครับ นะ mobile เห็นแล้วถ้า mobile เห็นเนี่ยแท็บเล็ตก็จะเห็น เดสก์ท็อปก็จะเห็นเดี๋ยวอธิบายกันนะครับว่าทำยังไงบ้าง ผมจะดาวน์โหลดที่เป็นตัว template นี้ไว้ด้วย ดาวน์โหลด template นี้ไว้นะครับซึ่งก็คลิกดาวน์โหลดตัวนี้เลยครับ เราแชร์เขาหน่อยเนาะ เราแชร์เขาหน่อย ผมแชร์ไว้ให้แล้วนะครับนี่คือเป็นแชร์การแชร์ของเขานิดนึง นะผมแชร์ไว้แล้วเพื่อนๆเข้าไปแชร์เองนะครับเดี๋ยวผมเอาไฟล์เอาไว้เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ให้เนี่ย ที่เป็นไฟล์ PowerPoint นะผมทำไว้เสร็จแล้วนะครับครับหลังจากที่เราทำการดาวน์โหลด template ของตัวหน้าปก YouTube แล้วนะครับจากลิงก์ที่ผมแชร์ไว้หรือจากที่เว็บไซต์ต้นฉบับเลยก็ได้นะครับตอนนี้เราจะทำการแก้ไขนะครับเพื่อทำหน้าปกกันนะอันนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะครับลบทิ้งไปเลยนะเราจะเก็บเฉพาะที่ใช้ไว้นะครับ รายละเอียดต่างๆผมได้อธิบายไปแล้วว่าอะไรเป็นอะไรตรงไหนที่ทำอะไรได้บ้างผมลบไปเลยนะครับไม่ได้ใช้แล้ว ตรงนี้ครับนี่คือถ้าสีขาวนี่คือหน้าปกของตัวนะครับทีวีมุมมองทีวีหน้าตาเป็นยังไงนะฮะนี่หน้าโปรไฟล์เป็นนี้ครับถ้าเกิดเป็น picture profile อยู่ตรงนี้ครับเราลบทิ้งครับ อันนี้เราทิ้งไปเลยนะ เทค ไปเลยครับ เพราะว่าเราถือว่านี่เป็นนะครับเป็นหน้าของแท็บเล็ตกับ เดสก์ท็อปทีนี้ ถ้าต้องการอยากให้มันสี ของอะไรครับมันใกล้เคียงกันผมเปลี่ยนเนี้ยเปลี่ยนสีนี่คือสีที่เราทำเป็นสีพื้นนะฮะที่เราจะแก้ไขได้นะครับผมลบตรงนี้นะแล้วจะได้รู้เลยว่าสีตรงนี้เนี่ยคือสีหลัก พื้นที่หลัก ในหน้าของ mobile นะครับผมก็ขออนุญาตตรงนี้นะครับผมลากยาวไปเลย นะฮะนี่คือส่วนที่เป็นนะครับเป็นเต็มที่เป็นตัว โน้ตบุ๊กนะแล้วก็มีส่วนที่เป็นแท็บเล็ตนิดหน่อย ทั้งตรงนี้นะครับผมก็ขออนุญาตตรงนี้ผมจะเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะครับเพื่อจะให้มัน ความแตกต่างนะเราแก้ไขได้หมดนะฮะตามที่ต้องการเลย อันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีออก ดำๆนี้นะ นะครับผมก็ณตรงนี้ วิธีการทำหน้าปกนะครับสิ่งแรกที่ต้องมีคืออะไรครับคือรูปภาพ ก็ขออนุญาต insert รูปภาพนะครับ มาใช้นะครับ insert นะครับ picture มาใช้ก็รูปที่เราใช้นะครับผมขออนุญาตรูปที่เราใช้นะฮะทุกท่านมีอยู่แล้วนะครับจะเตรียมของตัวเองไว้นะฮะ ผมก็มีตัวอย่างไว้ ในรูปไม้ของผมนี่ นะครับเรียบร้อยนะฮะผมก็วาดตรงนี้ เป็นโลโก้เรานิดหน่อยว่าเป็นช่องของเราเนาะหรืออันนี้ก็แล้วแต่นะครับทุกท่านจะดีไซน์นะ นะเสร็จแล้วครับก็มีสโลแกนครับว่าในช่องเราเนี่ยสโลแกนเป็นยังไงบ้างสโลแกนนี่คือควรจะเป็นอะไรครับเป็นสิ่งที่มันสื่อความหมายกับตัวครับกับตัวช่อง เป็นคำสั้นๆ นะครับผมก็ขออนุญาตแก้ไขนะฮะ edit แก้ไขเลยนะฮะ เป็นข้อความ ช่องผมตั้งไว้นะครับเป็น IT Easy นะครับ by AJ หนูสมมตินะนี่เป็นตัวอย่างที่ผมทำขึ้นมานะครับ ก็ทุกท่านก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ นะครับมันก็ ให้ดูตัวอย่างก่อนครับในการใช้งานอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ผมทำมาเล่นๆนะครับผมไม่ได้ใช้จริงๆนะอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับแล้วก็ background ข้างหลังครับทุกคนแก้ไขเป็นอยู่แล้วผมเน้นที่ใช้งานง่ายๆนะครับไม่เน้นที่ใช้งานยากๆนะนี่ฮะนี่คือตัวที่เป็นชื่อมันเล็กไปไหมใหญ่หน่อยก็ได้นะฮะแล้วก็ใส่ที่เป็น glow สักนิดนึงเพื่อจะให้รู้สึกว่ามีพละกำลังปึ๊บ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 แบบนี้ดีกว่า โอเค IT Easy by AJ หนูนะฮะนี่เป็นตัวอย่างนะฮะ เสร็จแล้วนะครับผมก็บอกว่าเอาละผมจะใส่ตัวที่เป็น ที่อยู่ผมหน่อยติดต่อผมได้ที่ไหนอย่างไรบ้าง ผมมี Facebook มีตัว เว็บไซต์ของผมนะครับชื่อว่าสุระสิทธิ์ทรงม้า.sci นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับผมก็เอามาวางไว้ตรงนี้ นี่คือตัว เว็บไซต์ผมเพื่อให้ เรียกว่า คนที่ติดตามเราเนี่ยเขาสามารถที่จะ พบเจอเราที่ไหนบ้างนี่คือตัว เว็บไซต์ของผม นะครับเสร็จแล้วข้างล่างครับอาจจะเป็น อะไรครับเป็น Facebook ของเรานะ จะเป็นข้อมูลพื้นฐานของเราก็ใส่ไปนะครับผมก็จะใส่ เป็นรูป Facebook แบบนี้ครับ ความสวยงามนะครับก็ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมไว้ตรงนี้ผมเติมอีกตัวครับผมเติมเป็น IT for Life นะครับ เป็น Facebook ติดต่อผมที่ไหนได้บ้าง ผมก็แก้ไขครับ นะ IT นะครับ IT for Life by AJ หนู สมมตินะนี่ผมก็ใส่ไว้อย่างนี้ สีขาวจะได้แตกต่างโอเคไหมฮะ สมมติตัวอย่างนี้ผมก็ใส่ที่เป็น format นะครับ ของ picture นิดนึง ใส่เป็น นี่ครับนี่ IT for Life by AJ หนู อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับของตัว อะไรล่ะที่อยู่เราใหญ่เล็กแค่ไหนก็ความสวยงามครับ เปลี่ยนสีดีกว่าสีนี้รู้สึกว่ามันจะกลืนๆนะครับเอาสีออกสีเขียวๆฟ้าสีฟ้าดีกว่าสวยงามทีนี้ก็มาไล่ดีไซน์กันครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวอย่างก็แล้วกันเนาะ ทีนี้ ผมชอบแบบนี้ครับผมดูแล้วผมอยากจะมีเส้นอีกเส้นหนึ่งอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ เพื่อแบ่งสายตา ของคนดูว่าอันนี้เป็นส่วนของอะไร ผมก็แบ่งตามตรงนี้นิดนึง ลองพรีวิวดูครับ นี่ครับ IT Easy by J หนู นะครับเห็นไหมฮะ โอเค เมื่อพอใจแล้ว สมมุติเราพอใจนะ เราก็จะทำการเซฟครับ สำคัญครับตอนนี้ครับ ไฟล์ Save As นะครับ เลือก Browse เก็บไว้ที่ไหนครับ ผมเก็บไว้ที่ตัวของผมนะ ผมตั้งชื่อว่า Template Cover YouTube จริงๆผมมีแล้วอันนึงนะ ผมทับไปเลยนะครับ Template Cover YouTube นะครับ แต่ผมเปลี่ยนนะครับ เป็น file type นะครับ เป็น JPEG เป็น JPEG โทษทีเป็น JPEG กดผิดอ่ะตรงนี้ครับ ย้ำนะ Template Cover YouTube เป็น JPEG นะครับ กด Save ครับ Yes ครับ เขาถามว่าจะทำการเซฟเป็นรูปเดียวครับ ผมก็คลิก just this one รูปนี้รูปเดียว นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าไฟล์เราอยู่หรือเปล่านะฮะอันนี้ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูไฟล์เรานะครับ ไฟล์เราอยู่นี่ครับ ไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ ก็อยู่ที่ตรง นี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตึ๊ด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 อ่ะตรงนี้ครับ นะขยายให้ดู ตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่า template นี่ครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ที่เราใช้งาน ส่วนอื่นๆนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ผมทำไว้เท่านั้นนะครับ ให้ดูตัวอย่าง โอเค เราจะกลับไปที่ตัวหน้าเว็บไซต์ของเราครับ เว็บไซต์ของเรานะครับ ซึ่งเป็น YouTube นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนน่าจะคุ้นเคยและเข้าได้แล้ว อันนี้คือหน้า ช่องของผมนะครับ ที่เราสร้างใหม่เมื่อกี้ IT Easy by Aj.Nu นี่ครับ ส่วนนี้นี่ครับ ผมเล่าให้ฟังว่า ผมเนี่ยใส่รูปเข้าไปก่อน เป็นการทดสอบ ว่าเป็นยังไงบ้าง สมมติว่าทุกท่านจะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่เห็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็ให้เข้าไปกดปรับแต่งครับ ปรับแต่งปึ้งเข้าไป นะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้นะครับ ให้คลิกมุมขวาบนครับ คลิกคำว่าแก้ไขหน้าปกครับ เสร็จแล้วเราจะเลือกรูปภาพครับ เลือกรูปภาพที่เรามีครับ จากคอมพิวเตอร์ของเรา ให้เลือกรูปนะครับ ไปที่ browse ไปที่ template ของเรานะ template cover YouTube ตรงนี้ครับ กด Open ครับ มันจะโหลดเข้ามาให้ในหน้าปกของเรานะฮะจะเห็นได้ว่านะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นเดสก์ท็อปจะเห็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ ทีวีเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ นี่มือถือเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเน้นที่มือถือของเราถูกไหมฮะ นะครับ เราก็เน้นมือถือเป็นหลักนะครับ เราถูกใจแล้วครับ กด เลือกครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะครับปึ๊บ เห็นไหมฮะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อเราได้หน้าปกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหน้าปกนะครับ ทีนี้อยากให้ทำไปต่อครับ เรื่องของหน้าปกโลโก้นี่ฮะ ตรงนี้ตรงที่เรียกเป็นหน้าปกคลิกเลยครับ แก้ไขนะครับ แก้ไขไอคอนนะบัญชีแบรนด์เนม นะครับ กดแก้ไขครับ เดี๋ยวเราก็จะเลือกครับ เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับเอามาใช้เพิ่มโปรไฟล์ครับ เลือกจากรูปของเรามาเลยครับ ก็สมมติเป็นตัวอย่างนะฮะโลโก้ช่องนะครับสมมตินะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็เตรียมต่อเองนะฮะตั้งกันเองนะ ผมก็ตัวอย่างนะฮะว่าเป็นโลโก้นี้ อันนี้ผมก็ทำเอาไว้ใช้ประกอบกับที่ผมอีกช่องนึงนะครับเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ พอใจแล้วกดตั้งค่ารูปโปรไฟล์ครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์รอสักครู่เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ไหมฮะ นี่ นะครับก็กลับไปที่ตัว บัญชีของเรานะครับบัญชีของเรา ระหว่างนี้นะครับผมพิมพ์ YouTube เข้าไปปึ้งเข้าไป นะครับ รอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวรอตัวนี้สักครู่เห็นไหมฮะ หน้าไอคอนขวามือเปลี่ยนไปแล้วครับเห็นหรือยังไปช่องของเราสิ เห็นไหมครับหน้าปกเราเปลี่ยนแล้วโลโก้เราเปลี่ยนแล้ว โอเคนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะพูดเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนข้อมูลต่างๆในตัวช่องของเราว่าจะมีการใส่หน้าแรกใส่วิดีโออย่างไร นะครับ แล้วก็ อื่นๆตรงไหนบ้าง นะครับเดี๋ยวดูซิว่ามี เกี่ยวกับ ตรงนี้ครับ พูดสักหน่อยดีกว่านะเกี่ยวกับตรงนี้ก็คือกดปรับแต่งเลยครับ ปรับแต่งช่อง เห็นไหมฮะเกี่ยวกับนี่บอกเลยครับ นะครับเรานะครับ มีอะไรบ้างเช่น เป็น ช่อง นานา สาระไอที นะครับกับอาจารย์หนู เห็นไหมครับ แล้วก็เขียนไปครับว่าที่ มหาวิทยาลัย สวนดุสิตสมมุตินะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็ใส่ยาไปเลยครับเพื่อนๆก็จะใช้เกี่ยวกับอะไรเพื่อให้รู้ว่า ช่องนี้ช่องเกี่ยวอะไรบ้างนะครับกดเสร็จสิ้นครับ เวลาเราเข้ามาดูเนี่ยฮะหน้าแรกเห็นไหมฮะ เราก็จะเห็นแล้วเห็นไหมครับเกี่ยวกับถ้าเขาอยากรู้ว่าทำอะไรก็มาเล่าให้ฟังได้ นะครับ โอเคนะพอเห็นภาพนะครับในกระบวนการทำงาน นะครับกดลิงก์เพิ่มลิงก์ได้ไหมครับ เราเพิ่มลิงก์แค่ลิงก์เดียวพอนะครับเสร็จสิ้น กดเพิ่มลิงก์ นะครับ เพิ่มเข้าไป นะครับ ก็เอาเว็บไซต์ที่เราอยู่เข้ามาใส่ นะครับ URL มาใส่ กดเสร็จสิ้นครับ เขาบอกว่าอะไรเนี่ยระบุ คุณต้องระบุชื่อลิงก์ นะครับบอกว่าเว็บ เว็บไซต์ ตัวเอง โอเคกดเสร็จสิ้นทีครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกด เรียบร้อยเห็นไหมฮะนี่ เว็บไซต์ตัวเองเห็นไหมครับ ไปดูช่องตัวเองสิครับสวยงามหรือยัง กดหน้าหลักเข้าไป นะฮะตอนนี้เห็นเลยฮะเว็บไซต์ตัวเองนะพอคลิกลิงก์ไปก็ไปหน้าเว็บไซต์ของตัวเอง นะครับ อันนี้เป็นตัวรูปโลโก้ของเรา หน้าปกของเรา ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำมันต่อไปนะครับอาจารย์ก็ใช้เวลานานทีเดียวนะครับในการทำนะจริงๆก็อธิบายสั้นๆก็ได้แต่ว่าอยากให้เข้าใจ concept ทั้งหมดว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และ กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับ เพราะ IT เข้าใจง่าย ใกล้ตัว แล้วพบกันครับ